สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ตามที่เคยบอกนะครับว่าละมุด สุกแล้วเราจะมาเก็บละมุดกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บละมุดกันนะครับ อันนี้เป็นผักกลางมุ้งนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลงคลิปเลย อันนี้คลิปทำเสร็จแล้วแต่ว่ากำลังรอการเจริญเติบโตนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บละมุดนะครับ ละมุดก็จะมีอยู่นี่นะครับ เตี้ยๆนี่ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะเด็ดให้ดูนะครับ จะมียางนะครับ ละมุดนี่นะครับ อันนี้จะเป็นละมุดบ้านนะครับ เก็บแล้วเดี๋ยวเราต้องรอให้ยางเขา หมดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อย เอามารับประทานกันนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ ไปเลยครับ ไปเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บ ที่เตี้ยๆกันก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมยางเต็มเลยนะครับ เก็บเลยเรื่อยๆนะครับ เตี้ยๆมีเยอะแยะเลยครับ อันนี้เป็นละมุดบ้านนะครับ เป็นละมุดพื้นเมืองนะครับ ต้นนี้ก็ 30 กว่าปีแล้วนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จจากการเก็บปุ๊บผมก็จะต้องตัดแต่ง ตัดกิ่งออกนะครับ เพื่อไม่ให้สูงนะครับ และเดี๋ยวผมจะมาตัดแต่งด้วยกันเลยนะครับ นี่เรามาเก็บละมุดนะครับ เก็บเตี้ยๆก่อน นะครับ ละมุดเยอะแยะเลยนะครับ นี่นะครับยางเพียบเลยนะครับ วิธีพื้นบ้านนะครับ คุณแม่ก็ใช้ กากมะพร้าวนะครับ ในการที่จะ ซับยางนะครับ นะฮะ กากมะพร้าวนะครับลอง แล้วก็ซับยางก่อน ยางเต็มเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างด้วยน้ำปูนนะครับ ได้แล้วนะครับ เราได้ ละมุดพอประมาณนะครับ ก็บ่อยทีนึงนะครับ อันนี้เป็นละมุดบ้านนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาไปล้างนะครับแช่น้ำปูน ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะบ่มเอาไว้แล้วก็เรามาทานกันนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดแต่งกิ่งกันด้วยเลยนะครับ เราไปทำกันนะครับ นี่ก็ได้ มาพอสมควรนะครับ เหนียวมากเลย เดี๋ยวเราไปตัดแต่งกิ่งกันต่อนะครับ อันนี้เป็นลูกละมุดนะครับ ที่เราเก็บได้นะครับ ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้เป็นละมุดบ้านนะครับ ก็จะหวานนะครับ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาไป แช่น้ำปูนเพื่อ เอายางออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาตัดแต่งกิ่งกันนะครับ เพราะว่าต้นมันสูงเกินไปนะครับ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งเพื่อว่าให้ดู สวยงามนะครับ เรามาตัดแต่งกิ่งกันนะครับ นะครับ อิ่มสุขได้ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยนะครับ ให้เหลือแค่นี้พอนะครับ ก็เดี๋ยว ปีหน้าก็จะ แตกยอดออกมาใหม่เตี้ยๆนะครับ เราจะได้ เก็บกันง่ายๆนะครับ อิ่มสุข Family ก็ได้ พามาเก็บละมุดแล้วก็ตัดแต่งกิ่งต้นละมุดนะครับอันนี้เป็นละมุดบ้านนะครับไม่ใช่ละมุดพันธุ์นะครับเป็นละมุดพื้นเมืองนะครับ ต้นนี้ก็อยู่ยาวมาประมาณ30กว่าปี นะครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอิ่มสุข Family ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราเอามาแช่น้ำปูนก่อนนะครับ
แช่น้ำปูน
เพื่อเอายางออกนะครับ
ปูนนี่แหละปูนกินมากนี่แหละ ปูนขึ้นมา ปูนทำขนม
อันนี้ต้องแช่ไว้ประมาณสัก
เท
กี่ชั่วโมงครับ
ไปเทไว้สักพักไอ้เราก็เทเพอล้างเพอทุเพอได้
แม่บอกว่าแช่แล้วก็ล้างออกไปเรื่อยๆนะครับขัดลูกให้เกลี้ยงนี่คือการล้างยางนะครับ
เรา คัดโลไอ้เกลี้ยง เดี๋ยวก็เทเอาไว้
อันนี้เป็นการล้างยางออกนะครับเดี๋ยวเราก็จะล้างยางให้สะอาดถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาล้างพวกยางล้างลูกล้างให้เกลี้ยงนะครับมันจะออกเกลี้ยงแล้วก็ มันจะแววนะครับ ดูนะครับ เนี่ยมันจะล้างแล้วออกมาอย่างนี้นะครับมันจะน่ารับประทานนะครับ